สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThunSpeed นะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับนัทนะนัทเนี่ยเป็นนักแข่งเลยนะ วันนี้เนี่ยผมอยากจะให้นัทนะแนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะมาขับ Trackday ขับในสนามมีรถบ้านๆรถธรรมดาเลยที่ไม่ได้เป็นรถแข่งจะต้องดูอะไรบ้างทำอะไรกับรถบ้างอ่ะอยากให้นัทเริ่มเล่าเลย
สมมติว่าไม่รู้อะไรเลยนะ อย่างแรกคิดคิดง่ายๆ
ครับ
อะไรที่แตะถนนก่อนเป็นอย่างแรกยาง
ยางยางอ่ะยางสำคัญมากใช่ต้องดูยางก่อนมีดอกไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่คือต่อให้เบรกเทพเครื่องดีนู่นนี่นั่นยางแตกมันทำอะไรไม่ได้นะ
อ่าเพราะยางมันมันเป็นแบบสิ่งที่อยู่กับถนนนะอย่างเดียวกับรถกับถนน
ใช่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 ก็เช็คก่อนยางเอ้ยปีอะไรแล้ววะไอ้ดอกยางเป็นไงยังเหลือไหม
อ่า อ๋อ อ่ะ
ก่อนลงสนามก็เช็คลมยางหน่อยต้องเผื่อ ตอนที่มันเย็นเพราะตอนเราอัดลมเข้าไปมันเป็นลมตอนเย็น
ตอนนั้นมันอ่าลมเย็นอยู่แล้ว
อ่าพอลงไปนวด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 ไปลมมันร้อนมันขยายตัว
อ่า
pressure มันเพิ่ม
แล้วอย่างอย่างนัดจะแนะนำว่าให้สมมติตอนเย็นเนี่ยขับรถมาที่สนามเนี่ยอ่ะเราต้องวัดลมยางเอาลมออกเหลือเท่าไหร่ยี่สิบห้า
มันขึ้นอยู่กับ
อ๋อวัน
ยางนั้นๆขึ้นอยู่กับ
อ๋อ
ไซส์ยางด้วยล้อยี่สิบแก้มเตี้ยแก้มสูงล้อสิบห้าอะไรมันก็ไม่เหมือนกันแต่เอาง่ายๆถ้า
อ๋อเออใช่ใช่
ถ้าสมมุติสมมุติว่ามันตรงกับไอ้ไอ้ที่แบบเขียนอยู่ข้างประตูอะถ้าล้อเราไม่ได้ผิดสเปคไปจากนั้นมากอะก็ ก็ ลบจากตรงนั้นไปสักแบบสี่อะไรอย่างนี้
ลบจากสี่เนาะ
ลบสักสี่ง่ายๆแค่นี้คิดคร่าวๆเลยนะหยาบๆเลยประมาณนี้
อ่าอ่าอ่าอ๋อประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าไม่โหดมากถ้าวิ่งไม่โหดมาก
สักสี่สักห้า
สักสี่
<laughs> เผื่อเผื่อไปหน่อยนึง
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็อาจจะหก
ไม่รู้ <laughs> ผมก็
<laughs> ไม่รู้
คือเอางี้ถ้าสมมติว่ามีเวลาวิ่งเยอะอะ
อ่าครับ
ก็ลมยางเท่าที่มันเขียนข้างประตูเลยลงไปวิ่งก่อนเลย
อืม
เราวิ่งสักสมมติบุรีรัมย์สักสองรอบแต่นี้เวลาเราน้อยไงเราต้องเตรียมไปก่อนอ่ะสมมติมีเวลาวิ่งวิ่งสักสองรอบขึ้นมาจิ้มยางดูที่ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วกลับปล่อยให้ลมที่มันร้อนแล้วกลับไปอยู่เท่า
อ่าแล้วครับ ใช่
เท่าที่เขียนอยู่ข้างประตู
อ่าโอเคอย่างข้ามประตูเขียนสามสองวิ่งไปอาจจะแบบสามแปดก็ลดลงมาปล่อยให้เหลือสามสอง
อ่าใช่ใช่
ก็ตามนั้นดูเรื่องยางก่อนแล้วต่อมานอกจากยางก็เบรก
เบรก
เบรกอ่าโอเค
ใช่ก็เบรกก็จะมีสองอย่างก็จะเป็น คือไม่ผมยังไม่พูดถึงปั๊มซิ่งปั๊มอะไรปั๊มเดิมเอานะปั๊มเดิมเลย
อ่าอ่าอ่าเอาเอาเอาเดิมอะเอาเดิมเลยเอาเดิมเลยไม่ต้องมาบอกให้เปลี่ยนเบรกอะไรอัปเกรดเพิ่มเลยเอาเอาปั๊มเดิมเนี่ยปั๊มเดิมจานเดิมเลย
อ่า ใช่ ก็คือสนใจเรื่องผ้าเบรกกับ กับน้ำมันเบรกก่อน
น้ำมันเบรกสองอย่างอ่า
ใช่ก็น้ำมันเบรกเนี่ยผมแนะนำให้เป็นคือจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะแต่ว่า
อืม
อย่างน้อยๆให้มันเป็นสักดอทสี่
ดอทสี่
ดอทห้าก็ดีแต่ว่าแต่ว่าทีเนี้ยเอ่อมันมีเรื่องราคาอยู่ ทีเนี้ยสมมติว่าเราไม่อยากจะแบบเฮ้ยลงทุนอะไรมากเราใช้น้ำมันเบรกที่ติดรถมาเลยได้ไหมก็ได้แต่ว่าเราต้องรู้ว่า
อ๋อ อ่า อ่า
เอ้ยเราอย่าไปหักโหมมันมากสมมติว่าเห็นรถแข่งก็วิ่งกันสิบยี่สิบรอบอย่างเงี้ยแต่เรารถบ้านนะลงไปวิ่งสักรอบสองรอบแล้วให้มันได้
อ่าใช่ใช่
cool down หน่อยก็ cool down ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เข้า pit อะไรมานะก็คือแบบวนช้า
มันก็คือวิ่งนี่แหละวิ่งให้ลมมันเป่าช่วยเป่าด้วยอ่ะใช่ไหมให้มันเย็นลงช่วยให้มันน้ำมันเบรกมันอุณหภูมิลดลงใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ใช่ใช่
เออแล้วอย่างผ้าเบรกผ้าเบรกมันก็มีเรื่องอุณหภูมิเหมือนกันใช่ป่ะเพราะมันมีตั้งแต่สี่ร้อย
ใช่ครับ
ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจะมา track day อย่างเงี้ยควรจะใส่ผ้าเบรกอุณหภูมิเท่าไหร่อย่างผมตอนนี้ผมใส่แปดร้อยอยู่ผมก็ยังคิดรู้สึกว่ามันก็ต้องแปดร้อยอ่ะเพราะว่าใส่ต่ำกว่านี้ก็รู้สึกว่ามีอาการเบรก
ก็
fade
อ่าใช่
สำหรับผมนะอาจจะเป็นว่าผมอัดเยอะด้วยแบบไม่รู้ไม่ยอมหยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เข้าใจครับผมก็เฟก <laughs> ใช่
เป็นเหมือนกัน อาการมันจะบอกประมาณยังไงมันจะเริ่มเบรกแล้วมันจมหรือว่ามันเบรกแล้วมันไม่ค่อยอยู่มันลื่นๆหรือยังไง
คือ อ่ะเบรกมีมีสองอาการที่ต้องคิดก็คือเป็นเขาเรียกว่า fade เนาะมันจะมี fade น้ำมันเบรกกับ
อ่า
fade ผ้าเบรก
อ่า
ทีเนี้ย fade น้ำมันเบรกก็คิดง่ายๆว่าน้ำมันเบรกมันเดือด เดือดแล้วมันมีฟอง
อืม อ่าครับ
การการที่เรากดไปแล้วมันเป็นแรงดันน้ำมันเนี่ยพอมีฟองปุ๊บไอแรงดันที่มันเคยมีอยู่เต็มๆเป็นน้ำเป็นของเหลวเต็มๆมันมีฟองปุ๊บมันก็หยุ่น
อ่า
ก็จะเป็นเบรกจมเบรกหยุ่นเบรก
อ่าอ่าอ๋อมันก็รู้สึกอืม
แบบรู้สึกไม่คมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
แล้วถ้ามันแย่สุดๆเลยก็คือแบบมันเดือดไปแล้วก็จมฟืดไปเลย
ก็ก็คือไม่มีอะไรเลย
ใช่ อันเนี้ยคือเป็นเรื่องที่ต้องคิดเรื่อง limit ของน้ำมันเบรกที่เราใช้ว่าเราอย่าไปหักโหมมันมากถ้าเราใช้แบบเกียรติใช้งานเกียรติบ้านใช่แล้วอีกทีถ้าเป็นผ้าเบรก
อืม เบรกลื่น
ผ้าเบรกเนี่ยมันก็จะมีแบบเหยียบไปเอ้ยมันก็ตึงนะแต่รถมันทื่อๆไปเลยมันไม่ยอมหยุดให้เราแฮะ
อืม
ก็คือผ้าเบรกมันเกินอุณหภูมิทำงานมันไปละ
อ๋อ เราจะควันขึ้นด้วยกลับมาพิษนี่แบบควันแบบอ่ะใช่ไหม
เนี่ย ตุยเลยอาจ อาจจะแบบต้องวิ่งไปหาอะไรมาแบบอย่าสาดน้ำนะจานเบรกแตกก็อาจจะแบบ
เออใช่ใช่อย่าสาดน้ำอย่าสาดน้ำอย่าให้มันเย็นเร็วมากๆอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือเอาลมเป่าอะโอเคแต่อย่าเอาน้ำไปนี่มัน
ใช่ คือถ้าสมมติเข้ามาควันตุ๋ยเอ้ยไม่ต้องวิ่งไปสาดน้ำหรือว่าวิ่งอะไรนะ
เออไม่ต้องไม่ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยก็ได้ถ้ามันแบบแค่ควันแต่ว่าถ้ามันเริ่มเป็นเปลวแล้วไปขับวนช้าๆ
อ่า อ่าใช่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 ถ้าถ้าขับได้นะออกไปวนให้
ให้ลมมันตีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
cool down ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ผ้าเบรกจะดูยังไงอะเออผ้าเบรกต้องเหลือเท่าไหร่ก่อนมาสนาม สักครึ่งเซนได้ไหมสมมติก่อนมาถ้ามันถ้ามันต่ำถ้ามันแบบศูนย์จุดสามแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไม่ต้องก็คือเปลี่ยนก่อนมาดีไหม
ได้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  ใช่เปลี่ยนดีกว่า
มีสักครึ่งเซนอย่างน้อยสักครึ่งเซนประมาณนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
safe safe ไว้ เนาะ
ก็จินจินตนาการเอาว่ามันมันสีด้วยความเร็วสูงแบบเอ้ยเบรกทีนึงมันจะหายไปเท่าไหร่ก็คิดเอาว่าวันหนึ่งเราวิ่งกี่รอบ
เออ ใช่ ใช่
ก็คิดคิดเอาว่าพอให้กลับบ้านด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นอกจากผ้าเบรก เขาจะชอบแนะนำอะไรกันน้ำมันเครื่องอ่ะอย่างน้อยคือควรจะเป็น fully synthetic ป่ะสังเคราะห์แท้
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหมถ้ามาแข่งควรจะเป็น fully synthetic คือถ้าแบบมีแบบกึ่งสังเคราะห์อะไรอ่ะเปลี่ยนได้หมดเลยน้ำมันสังเคราะห์แท้แต่จำคือจำเพราะมีคนบอกผมว่าให้เปลี่ยนทุกครั้งก่อนมาสนาม
ใช่
มันจำเป็นปะ
มัน มันไม่จำเป็นแต่ว่ามันก็ดีแต่ว่าถ้าสมมติเราจะไม่เปลี่ยนทุกครั้งเงี้ยเราแค่ต้องแบบ
ไม่จำเป็น อ่า
track ตัวเองมาก่อนว่าก่อนหน้านี้เรารอบล่าสุดมาเนี่ยเราน้ำมันรอบที่ถ่ายไปเนี่ยเราทำอะไรกับมันไปบ้างเราวิ่งไปกี่กิโลแล้ว
อ่า
หรือว่า สมมติมา track day บ่อยๆเนี่ย ใน track day แต่ละครั้งเนี่ยเราขยี้มันแค่ไหน ถ้ามันสมมุติว่ามีเกจอุณหภูมินะน้ำมันเครื่องมันมี working temp อยู่ถึง ร้อยห้าสิบ ของพวกนี้เมื่อเลย working temp ขึ้นไปเมื่อไหร่อ่ะมันจะเสื่อมสภาพ
อ่า อ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นเอ่อถ้ารู้ตัวว่าเฮ้ยเราขยี้มันโหดร้ายไปแล้วนะเปลี่ยนเลย
อ๋อ มือใหม่นี่ก็คือก่อนมา track ควรจะเปลี่ยนก่อนเพื่อ save เป็น
ครับ
fully แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยดูตัวเองว่าใช้งานหนักหน่วงแค่ไหนดูอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเอา ถ้าไม่มีก็
ใช่
เน้นว่าขับรอบหนึ่งชาร์จเต็มที่อีกรอบหนึ่งก็ cool down จะได้
ใช่ใช่ใช่
save รถเนาะแนะนำประมาณนี้
ประมาณว่า track ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ่า
ออกไปช้าๆซัด
อืม
แล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็ cool down เลยสามรอบ
รอบหนึ่ง cool down เลย
ออกซัด cool down แล้วก็ จะพักอีกเท่าไหร่ก็ได้เวลาเหลือค่อยซัดอีกรอบ
อ่า
ใช่แต่ถ้า
ประมาณนั้นประมาณนั้น
track เล็กๆอย่างพวกพีระนครชัยศรีพวกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันไม่ได้มี
ครับ
load ที่เราแบบโหมทางตรงยาว
เออ
load ที่ต้องแบบเติมคันเร่งสู้เพื่อออกโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ถ้า load มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็อาจจะได้สักสองสามรอบอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
เอาสักสองสามรอบ
safe safe
แล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกไหม
ก็ตะกี้เราอะไรไปบ้างอะนะยางเบรกี
มียางม เบรกน้ำมันเบรก
ช่วงอ่ะช่วงล่างช่วงล่าง
อ่ะช่วงล่างช่วงล่าง
ช่วงล่างเนี่ยคือไม่ต้องเป็นโช้คซิ่งไม่ต้องเป็นอะไรก็ได้นะ
อ่า
รถบ้านเลยแบบเบรกเดิมทุกอย่างเดิมหมดเนี่ย
โช้คเดิมเบรกเดิม อ่า
ก็มาได้ คือเราแค่ทำความเข้าใจกับ limit ของมันแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือแบบไอ้เช็คหน่อยบูทขาดไหมเช็คช่วงล่างอะครับบูท
อ่า
เอ่อปีกนกนู่นนี่นั่นสภาพโดยรวมว่าแบบของที่มันเป็นของ
บูทยางลูกหมาก
solid อะของแข็งอะมันมันมันป่นปี้ไปบ้างไหม
อ่า
อะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ไหมคือมามาสนามอะคือเราเหมือนเราต้องพยายามคุยกับรถตัวเองให้รู้เรื่องเอ้ยมัน limit อยู่ตรงไหน oversteer หรือยัง understeer หรือยังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ดีมันเหมือนจะแบบทำให้มันคุยยากขึ้นเรียนรู้รถตัวเองยากขึ้นงงกับอาการรถแก้ไม่ออกอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหม
อืม ใช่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  ใช่ใช่จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความเข้าใจส่วนตัวแล้วกันนะ
อืม อ่า
แล้วก็ หลายๆคนก็คิดอย่างนี้คือยางอ่ะ
อ่า
camber หน้ากับหลังมันไม่ไม่เท่ากันถูกไหม
อ่า อ่าใช่ตอนนี้ผม
แม้แต่จากโรงงานก็ตาม
อ่า
พอมาวิ่ง track อย่างเงี้ยสมมุติว่า อ่ะเราเราเซตช่วงเอ้ยเราช่วงล่างแบบ โหดๆแล้ว camber หน้าลบสี่หลังลบสองอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็คิดภาพว่ามันกินยางไม่เท่ากันเอ้ยสลับยางแบบ
อ่า
รถใช้งานอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะคิดอย่างนั้นไม่ได้นึกภาพว่าอย่างนี้ เนี่ยครับ ล้อ
อืม
สมมติว่านี่ด้านในรถนี่ด้านนอกนะ
อืม
เนี่ย สมมติว่าลบสี่
ใช่อ่าลบอยู่อย่างนี้
มันจะกินอย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วมันก็จะตื้นลงไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่พอสลับไปล้อหลังให้กลายเป็นลบสองกลายเป็นว่า contact pad ตรงนี้มันหายไปหมดนะจะเหลือแค่นี้นะ
ใช่มันเหลือ ใช่จะเหลือแค่นี้ใช่ใช่
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยจะทำให้จะทำให้แบบทำไมรถอาการเป็นอะไรวะเคยงมกันทั้งวันก็คิดว่าอ๋อสลับล้อหน้ากับหลังนี่ว่าก็งงว่า
ครับ ใช่ใช่ใช่
setting เป็นอะไรอันนี้ก็
เพราะ
trick เล็กๆอย่าถ้าถ้าเราขยี้ยางจนมันแบบมันกินหน้ายางเยอะไปแล้วเนี่ยอย่าไปสลับหน้าหลังทะเลลึกผมบอกเลย
อืม อ่า อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมก็คือต้องปล่อยไว้เดิมมาสนามก็คืออันไหนล้อหน้าจริงๆก็คือวิ่งถนนอันไหนล้อหน้าอยู่ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นใช่ไหมไม่อย่างนั้นไม่ต้องสลับก่อนมาเออพอพูดถึงอันนี้มี
ใช่ mark ไว้ อืมใช่ใช่ใช่
camber ก็เลยอยากจะให้พูดเรื่องตั้งศูนย์ ถ้ารถบ้านอย่างเงี้ยแนะนำไหมสำหรับคนที่จะมามือใหม่มาไม่ต้องหรือว่าไม่ต้องปรับอะไรเลยมาอย่างเงี้ยแหละมาดูรถก่อน
อ๋อไม่ไม่ต้องคิดมากเลยครับตั้งตั้งศูนย์เหมือนศูนย์ตามแบบศูนย์บริการทั่วไปเลยตั้งศูนย์ให้ตรงก็พอ
ทั่วไป อ่า โอเคโอเคโอเค
ใช่
ไม่ต้องมาลบบ้าบ้าบ้าบอๆอะไรอย่างนี้เลย
ใช่หรือหรือถ้าจะเป็นแบบรถแบบเฮ้ยเราสนุกกับมันแล้วเรามีปรับนู่นปรับนี่ได้ก็ เชิญใช้บริการสำนักที่คุณศรัทธา <laughs> ใช่เพราะมันหลายสูตรหลายสำนักมากเลยมันมันแล้วแต่จริงๆว่าแบบคุณชอบแบบไหน
<laughs> อ่าอ๋อโอเค มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมหรือว่าจริงๆหรือไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้หรืออยากอะไรที่แบบอยากแนะนำกับคนที่แบบไม่เคยลงสนามอ่ะบอกคนที่ไม่เคยว่าการขับก็ได้หรืออะไรก็ได้
อืม
เพื่อให้มันไม่เกิดอุบัติเหตุเพื่อให้มัน safe แล้วก็แบบ
อืม
อยากให้ทุกคนได้มาสนุกอ่ะ
คือก่อนเราจะสนุกกับอะไรเนี่ยเราต้องเหมือนกับ เหมือนกับเล่นดนตรีอะครับสมมตินะสมมติเคยเล่นดนตรีไหม
อ่า เล่นเคยเล่นดนตรีเล่นดนตรีอยู่ดุริยางค์ที่โรงเรียน
อ่าเล่นเปียโนสมมติเล่นเปียโน อ่าสมมติสมมติเล่นเปียโนอย่างเงี้ย
อ่า
เราต้องรู้โน้ตกันโดเรมีฟาซอนเป็นอะไรเราถึงจะเล่นเป็นเพลงแล้วเราถึงจะสนุกกับมัน
อ่า
อันนี้ก็เหมือนกันคือทุกอย่างทุกอย่างที่เป็น skill set พวกเนี้ย มันเราควรจะมีความรู้พื้นฐานก่อน
อ่า
มาขับรถในสนามก็ควรมีความรู้พื้นฐานก่อนซึ่งความรู้พื้นฐานพวกเนี้ยก็จะ เราก็ต้องอาจจะดูใน YouTube Google นู่นนี่นั่น search ตามความรู้แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ไปเรียนตามเขาเรียกว่าเอ่อสำนักเหรอไม่ใช่
เรียนกับนัดไงเรียนกับนัดเลยจบเลยใช่ไหมเอามีรับสอนอยู่อ่าโอเค
<laughs> อันอันนี้ผมก็รับสอนส่วนตัว รับสอนส่วนตัวอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่า คือมันก็จะมีสถาบันอ่าสถาบันการสอนเกี่ยวกับ
อ่า
รถแข่งเยอะเหมือนกันก็คือไปเราไปเสริมความรู้ตัวเองก่อนก่อนแล้วเราจะสนุก
อ่า
เริ่มเริ่มสนุกเริ่มแบบขับไปแล้วแบบตรวจตัวเองได้ คือถ้าเราตรวจตัวเองไม่ได้มันจะเริ่มไม่สนุกรถมันเลี้ยวไม่ได้คราวนี้เราโทษรถโทษนู่นโทษนี่เลย
อ่าแล้วแต่ก็เราก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ไม่ได้พัฒนาอีกใช่ไหม
ใช่ใช่คือมันมันเป็นการปู
อ่า
mindset ใหม่
แสดงว่าควรจะมีพื้นฐานสักหน่อยหนึ่ง
ใช่สักหน่อยหนึ่งครับสักหน่อยหนึ่ง
นะ ก็ดีก่อนที่จะมาวิ่งสนามใช่ไหมจะได้สนุกมากขึ้นอืม
ใช่ ใช่ เพราะความสนุกมันจะ มันมันจะอยู่ที่แบบเฮ้ยขับขับไปเฮ้ยเวลาเราเร็วขึ้นเว้ยแต่ไม่ใช่ว่าแบบขยี้
เออใช่ใช่คือทุกทุกวินาทีนี่ดีใจมากเลยนะถ้าได้มาวิหนึ่งนี่คือเยอะมากเลยนะสนามอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
อย่างแต่ไม่ใช่ประเภทแบบวิ่งไปขยี้ขยี้เอ้ยอุ้ยรถรถไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่รู้เรื่องละ หักหักเร็วอย่างเดียวหักแรงอย่างเดียวเลย
กลับไปทะเลาะกับช่างอีก
ก็หักดิหักดิเออเรียบร้อย <laughs> นั่น
<laughs> ทำรถมันไม่ดีเลยพี่อะไรเงี้ยอ่ะอีกอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำก็คือ
เออ อืมครับ
ก่อนก่อนจะโทษอย่างอื่นเราโทษตัวเองให้ครบก่อน
อืมอืม
โทษตัวเองให้ครบก่อน รถมันก็มีสี่ล้อมี setting อะไรไม่เหมือนกันแต่ว่าแบบถ้าคนขับ มีพื้นฐานที่ถูกต้อง จริงๆเราถึงจะรู้ว่าไอ้รถมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็คือทำตัวเองให้ถูกก่อนอะ
อ่า
แก้ตัวเองให้ครบก่อนสมมติเลี้ยวตรงนี้ไม่ได้เอ้ยลองถอยมาอีกนิดลองขยับไปข้างหน้าอีกนิดนึง
อ่า อืม
marking ต่างๆในสนามอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ไปเรียนเอานะครับ
อ่าไปเรียนเอาไปเรียนเอา
<laughs> ไปเรียนเอาผมพูดตอนนี้อาจจะไม่รู้เรื่อง
เออแล้วนัทเนี่ยนัททำ YouTube ช่อง YouTube ด้วยเป็น
ผมทำ พี โอ วี ทำพวกก็ไม่ใช่
พี โอวี
on board อ่ะเรียกว่า on board วิดีโอ
on board เป็น on board ในสนาม
ครับ
แบบเยอะมากเนาะเพราะงั้นใครที่อยากจะดูลายก็คือดูช่องนัทได้เลยเนาะมีสนามช้างด้วยเพราะผมก็ไปดูอยู่ในช่องก็ดูลายสนามช้างเนี่ยดีเลยแหละ
ใช่ครับ ใช่แล้วเดี๋ยวผมมาวิ่งที่นี่ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
ก็ อ่ะเยี่ยมมาก
ครับ
นะก็ฝากช่องหน่อยช่องนัท พี โอ วีถูกไหม
ครับผมนัท พี โอ วี ในเอ่อ YouTube เลยครับก็ดูตามนี้นะครับ
ครับ
มีมาขึ้นมา
นะเดี๋ยวผมขึ้นไว้เดี๋ยวผมขึ้นให้เดี๋ยวผมขึ้นให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวขึ้นให้เลย
<laughs>
เออแล้วก็อะไรนะมีเรื่องที่นัดสอนสอน instructor อะไรอย่างเงี้ยเบอร์ติดต่อยังไงแล้วก็อยากให้แนะนำหน่อย
ครับ อ๋อ ติดต่อได้ในใน Facebook ส่วนตัวเลยก็ได้ครับ
เฟซบุ๊กส่วนตัวเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ส่วนตัวให้แล้วกันนะใครสนใจอยากให้นัดเป็น
ใช่ ได้ครับ
instructor สอนให้ก็ติดต่อตามนี้นะผมขึ้นให้ครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม ยินดีครับ สวัสดีครับ